บายดีจ้ะพี่น้องพบพอกันกับ บรรยากาศตอนเช้าๆอยู่กับซองบ่าวปรีชาคือเก่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง สบายดีเด้อจ้า นี่จ้ะพี่น้องบรรยากาศตอนตีห้าเนาะพี่น้อง ตีห้าครึ่งนะพี่น้อง นี่จ้ะบรรยากาศก็ได้ ยังมืดๆอยู่เนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเขานอนให้นอนนาก็ตื่นแต่ ตีห้าก็ สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ความแจ้งเพิ่นก็ยังสลุ่มสลวยอยู่เนาะจ้ะ แม่น้องตีก็ สิลงไปหล่อเบิ่งเขาพี่น้อง อยู่ทรงนาที่เฮาหว่านไว้บาง สี่ห้ามื้อดังเนาะ สิลงไปหล่อเบิ่งว่า เขาเฮามันใหญ่ส่ำใดสี่ห้ามื้อเลยพี่น้องแม่น้องตียังบ่ได้ลงไปเห็นเขาอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง แม่น้องตีพอเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องก็ได้ ดอกบ่ใหญ่นะจะเฮ็ดก็ได้ เห็ดปวกน้ำแกงเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องมาหาอีกแล้ว นี่อยู่นี่จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง หอกบ่หลายเนาะพี่น้อง เห็นสองจุ่มจ้ะ อืม พอได้อ๋อได้แกงอยู่บ่เห็ดก็ได้ คือออกหน่อยแท้เนาะ นี่พี่น้อง เห็ดสองจุ่มก็งามงาม ไม่ให้พออีกนะบ่ โอ้ นี่กระดอก นี่พี่น้อง นี่จ้ะดอกเห็ดเนาะ งามงามเนาะพี่น้องดอกเห็ดก็ได้ แต่ดอกบ่ใหญ่คือสุดก่อนเด้อจ้ะเห็ดนี่ เพิ่นสิดอกน้อยเนาะ ที่เขาจะเอิ้นเห็ดปวกไงจ้ะพี่น้องอันนี้ ดอกน้อยๆ เห็ดปวกน้ำแกงบ่ จ้ะพี่น้องแม่นกตีก็สิหาเองนะพี่น้อง แม่นกตีคิดว่าสิพ่อโมบ่ใหญ่พี่น้อง กะหมูใหญ่อยู่เด้อพี่น้องมามามาพี่น้องมาเก็บน้ำแม่น้องตีเนี่ยจ้ะ ป๊าด ได้พออยู่พอแกงอยู่ดอกเนาะพี่น้องมามื้อนี้ก็ได้ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกก็ ดอกบัวใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องแต่ก็งามอยู่เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเป็นจุ้มอยู่เนาะ ดอกงามอยู่เด้อเฮ็ดก็ได้ พี่น้องจ๋า มาเก็บซอยแน่ มาคนเดียวเลยจ้ะพี่น้องมันนี้ เพราะว่าพ่อน้องตีกับแม่น้องตีค้างหดเข่าไว้ให้เพิ่น สวยเนาะพี่น้องให้เพิ่นเบิ่งหดเข่าก็เลยเลยมานำเนาะจ้ะ มาปิชากัน พี่น้องเห็ดปวกพี่น้อง มาจ้ะมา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  เก็บซอยแน่ พี่น้องจ๋าเห็ดปวกกระดอกบัวใหญ่เนาะ หอมเด้อพี่น้องเห็ดปวกก็ได้ หอมห้วนหวนอยู่เนาะ พี่น้องแม่น้องตีสิหาดอกบางอีกเนาะ พี่น้องจ๋าเห็นบ่จ้าพี่น้อง พูนพูนพูนพี่น้องปาดพี่น้องเห็ดปวก มึงเนี่ยจ้าพี่น้อง มึงเนี่ยจ้าปาดจูบมันพี่น้องพี่น้อง ปาด งามจ้ะพี่น้อง พี่น้องเผาเก็บก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายันคนมาพอเนาะพี่น้อง โอ้ยหมานหมานพี่น้องแม่น้องตีมามื้อนี้ก็ได้ พี่น้อง พี่น้องแม่น้องตีสิเก็บก่อนเด้อจ้าเด้อ จ้ะพี่น้องจ้าเห็ดแม่น้องตีมื้อนี้ก็ได้พ่ออยู่พ่อแกงอยู่เนาะพี่น้องนี่จ้ะ งามบ่พี่น้องเห็ดกันนะ แม่น้องตีก็สิได้เมื่อเลยพี่น้องสวยเลย เพราะว่าแม่น้องตีก็สิไปอัน เสียหญ้ามันเนาะพี่น้องใส่ปุ๋ยมันอีกอยู่จ้ะมื้อนี้นะ จ้างคนงานอีกมือนึงจ้ะ คนงานคนที่ฐานเนาะพี่น้องแม่น้องตีก็ หาเห็ดก็ได้พออยู่พอแกงเลยแหละพี่น้อง ก็สิได้เมื่อแล้ว เห็ดเขาก็ซำนี้ก็ถือว่าไรอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าหาเห็ดช่วงนี้พี่น้องมันบ่ค่อยออกหนาเนาะ บางคนเขาเจ้าไปเขาเจ้าก็บ่ได้จักดอกก็มีจ้ะพี่น้อง แต่แม่น้องตีได้ซำนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะพี่น้อง นี่จะเห็ดเขาก็นะ นี่แต่จุ่มงามเนาะพี่น้องแต่ดอกบ่ใหญ่คือสุดก่อนเนาะจ้ะเห็ดนี่ ดอกน้อยๆแต่ว่าการยาวๆเนาะ งามพี่น้องเห็ดก็ได้ ก็สิได้เมื่อเลยเนาะพี่น้องสิได้ย่างเมื่อเลยเนาะจ้ะ อันนี้ก็หกโมงครึ่งเลยเนาะพี่น้อง ไปจ้ะพี่น้องสิได้เมื่อเลยเนาะจ้า
สบายดีพี่น้องบรรยากาศตอนค่ำๆพี่น้อง ก็ลงมายามรอบตอนค่ำเนาะ ลุ้นกันเด้อพี่น้องว่าเฮาสิมานบ่มานเนาะมื้อนี้ นี่ก็ มาพอดีเอาพี่น้องมื้อนี้ แม่น้องตี้มันก็ไปเสียหญ้ามันกับ จ้างคนงานเนี่ยพี่น้อง คนก็หลายมองหลายเด้อพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้มีเวลาลงไปหลาย ลมพัดนี่พี่น้องลมแห้งเลยเบิ่งใบไม้เลยพี่น้องใบไม้ วีวับวับอยู่ลมแห้ง บรรยากาศดีๆนะพี่น้องตอน ค่ำก็ สิแดดแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง แต่อากาศก็เย็น ลมพัดเย็นสบาย เนาะบรรยากาศดีๆยามค่ำๆนะพี่น้องแสงแดดก็สิแห้งจักหน่อย มากับบ่าวปรีชานะมายามรอบพี่น้องอันนี้ก็สิได้ ต่อจากคลิปแม่น้องตีไปหาเห็ดตอนเช้านะพี่น้อง เช้าเดี๋ยวว่าสิมาถ่ายต่อสวนมันให้พี่น้องเบิ่งว่า มาใกล้สวนมันมันเจ็บท้องแห้งพี่น้อง เป็นวิน เป็นวินเมื่อยก็เลยเมื่อพี่น้อง เมื่อพักผ่อน ทีแรกว่าสิไปหาหมอแต่ก็ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเพิ่นก็เซาเนาะเพิ่นก็ลดลง กระเพาะขึ้น <laughs> ก็มา จนฮอดสวนมันมื้อเช้านี้ เมื่อยแห้ง ก็เลยเมื่อก็เลยบ่ได้มาถ่ายต่อให้พี่น้องเบิ่งนะ ก็มาถ่ายตอนแลงก็อากาศไคแน่แล้วก็มายามเบิ่งเลาะพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮายามรอบสิมานบ่มานเนาะ ก็มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง โอ้ย อากาศตอนแลงก็สิร้อนๆแหน่จักหน่อย ก็สิมายามรังแรกนำกันเนาะพี่น้องมาลุ้นกันเนาะพี่น้องว่าสิมานหรือบ่มานแสงแดดก็สิแห้งเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้ย อากาศก็สิร้อนๆจักหน่อย รุ่นหลังแรกมาในแรงไทยเนาะพี่น้องพอได้ มาเมื่อกินแรง ได้มีแนวกินแรงเลยนี่ ลุ้นกันเด้อ หลังแรกสิมาอยู่ปะ ก็มือได้มือบ่พี่น้องมายามมือเด้ พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเมื่อวานมากับน้องตี้กับมานอยู่พี่น้อง ได้ปลาเคิงกับปลาขาวนะมาปิ้งเมื่อเฮ็ดกับข้าวให้คนงานกิน มีปลายังเข้าบ่เนาะ โอ้ โห ปลาขาวพี่น้องเอ้ย ปลาขาวน้อยหนึ่งโต พี่น้องหลังแรกก็ได้ปลาขาวหนึ่งโตพี่น้อง รุ่นหลังต่อไปเด้อพี่น้อง รุ่นหลังหลังที่สองเด้อพี่น้อง หลังที่สองก็มาแน่หมอพี่น้อง โอ้ย จะโตจากใดเนาะ แสงแดดก็จะแห้งเด้อพี่น้อง ตอนค่ำๆ เราเป็นนักพี่น้อง สิมียังถือกี่บ่ นี่ ปลาขาวเลยพี่น้อง ได้แต่ปลาขาว ได้อาหารกินแรงอย่างเนาะพี่น้อง ได้แล้วสองโตหลังละโต หาอยู่หากินแบบบ้านนอกครับพี่น้อง หาจากธรรมชาติ หากินจากธรรมชาติ ปลาเคิงกับบ่ถือให้เนาะ เคิงก็ดิ เคิงก็จะไปใส่เบิด เป็นมาถึกรอบเลยปลาเคิง ได้แล้วพี่น้องสองตัว ก็ได้นี่พี่น้องหลังละโตเนาะก็ได้แล้วสองโต ก็จะพอปิ้งให้น้องตี้น้องต้าเลยพี่น้องในคนละโต แล้วได้ของพ่อของแม่บัดนี้ แต่พี่น้องไปลุ้นกันบ่ปีซ่าว่าสิไปไล่มองลองเบิ่งเนาะเถื่อมานเถื่อได้ปลานูไปยังไป ปิ้งไปป่นเนาะไปลุ้นกันว่าไล่มองสิมานประมาณเนาะพี่น้อง ยามหลังสุดท้ายเนาะพี่น้อง มานอยู่บ่หลังสุดท้าย ยามหลังสุดท้ายก็สิได้เมื่อเด้พี่น้องบัด เมื่อค่ำเลยเฮ็ดเมื่อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ พักผ่อน บืนก็ บืนก็ไถนาบ้านเขาต่อพี่น้องเสียหญ้ามันก็แล้วเลยสองสวนเนาะยังสวนหนึ่งเนาะ ส่วนแคมทางอะเฮาดำนาแล้วจังสิมาว่ามาลกอีก เวียกหลายพี่น้อง ร่างกายก็บ่ค่อยดีปานใดเด้ เหนื่อย หนักอยู่พี่น้อง หม่องนี่ก็เคยมานอยู่ปลาเคิงสิบ่ถือบ่ โอ้ย รอบคือหกแท้ ถ้ารอบเป็นแปลนสิมีรุ่นเนาะถ้ารอบแบบนี้ บ่ค่อยมีรุ่นปานใด เพราะ ถ้าถึกปลาใหญ่รอบสิเป็นแปลนเนาะ บ่ถึกหยังเลยพี่น้อง ได้ปลาลิ้นมาสองโตพี่น้อง ปลาปลาตาเดียวนะพี่น้องมันสิหลักลอยไปตามขี้ดินเนาะ ได้สองโต เอาก็สิปะเพิ่นไว้นี่เนาะ โอ้ สิได้เมื่อยเนาะพี่น้อง โอ้ยฮอต ปลา พอได้ปิ้งไปเนาะ ก็ได้สองตัวก็พอได้ปิ้ง ดีกว่ามาหาเนาะดีกว่าซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องเมื่อบัดนี้ คำได้ บรรยากาศอยู่แคมท่าเด้อพี่น้อง ก็มาเอาท่าก็สิได้เมื่อยเนาะพี่น้อง บรรยากาศ ตอนค่ำๆเด้อพี่น้อง ป่าไม้สีเขียว ขึ้นท่าก็เมื่อยพี่น้องเศร้า จะได้ก็จะได้ฝากบรรยากาศไปสมินเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสุขสันต์หันษาเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง ปลาได้สองโตพี่น้อง พอได้ปิ้งให้น้องตีน้องตาเนาะ บืนอย่างที่ลงมาใส่เบ็ดพี่น้องใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะมือก่อนไปหาคุจิรอก่อนมื้อนี้ว่าสิใส่พี่น้องแต่เมื่อย บ่ค่อยสบายไปได้มื้อนี้ก็เลยบ่ได้มาใส่ มื้ออื่นอย่างสิลงมาใส่เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีจ้า